นี่ ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญโยมทุกกายมาหูกายจากข้างนี่แม่นคำของพาซอยประสานมาเนิน ขอเรียนเชิญ ขอเรียนเชิญมาสร้างบารมีบุญเพิ่มแผ่เอาให้คักแท้ผสมไว้ให้เคลื่อนแข็ง เพิ่นว่าเก่าสิแลงให้แรงให้หน้าส่วนส่วนว่าใจคน ส่วนว่าใจของคนเฮาอย่าสิมีดอกทางแหลง มโนแปลงใหม่พ่อพาลานการกาแก้บุญหากมีอยู่แต่เพียงทานได้อ่านถึง เพิ่นว่าเที่ยว ทางเมืองประสงค์ทิ้งบางใหญ่หอดโอมเจียงเฮาสิได้ซอยหลังหอดโอมหางยังสิได้ซอยนาง หอดโอมว่าเฮาสิได้อาบกินไผก็เห็นมาแล้วแนวดีสีสง่ายาสีขาตั้งแต่มวนมัวเมาเล บ่ห่วงหยังนั่นล่ะนา สาทาง โอ้ โน โน บ้านเพิ่นตั้งตกแต่งลาแปงทานในใจเจ้าซื่นบานนำเขายาสิมัวเมาเสือ ฉันซอยเธอ เกิดซอยเพื่อนงัวซอยเกียนลาแก่แห่บ่มีโรคต้มบ่กลางหุ่มดอกหมูปัง มนุษย์สานี่น่าจะต้องเพิ่งอาศัยกัน นะคือดังกันกับบวยกะซอยกันเนาะตักน้ำมาอีกทั้งซ้ำกับถ้วยอาศัยกันนับบัดใส่ปนใส่ไปดวนถ้วยกะว่าง กะยังได้ดอกเพิงซ้ำ ดินกะยังนอเพิงน้ำน้ำกะเล่าอาศัยดิน คือดังอินกับพ่อมข้าคู่กันสวรรค์ฟ้า นาใส่ไว้ดำเขา ชาวสวนอาศัยพืชปลูกมากเขือมากแข้งตามแท้แต่กะใจ มวลมนุษย์น้อง โลกใต้จะต้องเพิ่งอาศัยกัน คือดังฉันน้องใครจะว่ามาตั้งแต่ต้นนะคนบ่มีพงพองอาศัยอิงดอกพิงพอเปรียบดังต่อบ่โพน้ำคอยท่าแต่สิพูม คู่ต้องอาศัยแรงลูกศิษย์ดูชูเชิดจังสิเกิดประโยชน์ย้อนมีคุณค่าได้แห่งฟูมนะภาษีธรรมขอกระทูอาศัยแต่งดอกแปงจัด จางสิตามของวัดที่กล่าวจาแถลงไว้ ไม่ต้องเป็นผืนผ้าอาศัยคนท่อตำมามีแต่ลำแขนบ่หอมไผแล้ว สิเราฟังนั้นลานา สาทางเอ้ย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 น้อยน้อยน้อย น้อย ทางบ่มีผู้ยอมบ่หูกอมสีแดงแกงบ่มีชูรสบ่แซบนัวดอกเด้อทานผู้ให้ทานเป็นคนกวางพวงประชาชนซ้อม เชิญประกอบก่อตั้งฟังเน้นแก่นกุศล นาวดีเลิศล้นจังได้ห่วมสินทานในเบิกบานในบุญสิเกิดคุณหนุนคำมาเมตตาธรรม เมตตาธรรมจะร่มให้หาได้ดวงกวางกระจ่างจิตตาธาสาดวางสนุกสร้างแต่ส่วนดิน อันเมตตาการุณาวานีบ่มีไผสิบังคับคือดังกับสายฝนที่ลังพรมนอเพื่อน ลังลงนอไหลเวินเพื้นดินกะสิซุมซุมนักปราชญ์เพิ่นเบาว่าสิเข้าอยู่เสมอ ว่าอันความกรุณาปานี จะมีใครบังคับก็หาไม่ หลังมาเองเหมือนฝนนั้นชื่นใจ จากฟ้าฟ้าสู่ราลัยสู่แดนดิน ใครได้ยินคำนี้ก็ดีใจเพิ่นว่าคือดังฝนจากฟ้าชะโลมพื้น ให้สุมเย็นนั่นละนา สาธา